ภิกษุณีพระอรหันต์ตอนพระกีสาโคตมีเถรี ภิกษุณีผู้เลิศทางทรงจีวรเศร้าหมอง อดีตชาติสมัยพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ นางเกิดในสกุลหนึ่งณแคว้นหังสวดีได้เข้าเฝ้าฟังธรรมและได้เห็นการแต่งตั้งภิกษุณีรูปหนึ่งว่าเป็นผู้เลิศทางทรงจีวรเศร้าหมองคือทรงจีวรปอน นางจึงปรารถนาตำแหน่งนั้นบ้างทรงพยากรณ์ว่าจักสำเร็จในสมัยของพระพุทธเจ้าโคตมะ สมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะนางเกิดเป็นพระราชธิดาองค์ที่ห้าของพระเจ้ากิกีแห่งพาราณสีมีพระนามว่าธรรมมาฟังธรรมแล้วต้องการบวชแต่พระราชบิดาไม่ทรงยินยอม ชาติสุดท้ายนางเกิดในสกุลเศรษฐีตกยากจนทรัพย์เป็นวงต่ำในกรุงสาวัตถีมีชื่อว่าโคตมีแต่คนเรียกกันว่ากีสาโคตมีเพราะมีรูปร่างค่อนข้างผอม ต่อมานางได้แต่งงานกับชายในตระกูลมีทรัพย์หลังคลอดบุตรแล้วนางก็เป็นที่เอ็นดูของชนทั้งปวง แต่แล้วลูกน้อยที่เพิ่งคลอดของนางก็ถึงแก่ความตายนางโศกเศร้ามีตาชุ่มด้วยน้ำตาอุ้มศพลูกเที่ยวบ่นเพ้อไปครั้งนั้นมีชายคนหนึ่งทราบเรื่องแล้วพาไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านางกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์ได้โปรดประทานยาที่ช่วยให้ลูกฟื้นด้วยเถิด พระพุทธองค์ทรงตรัสตอบว่า ในเรือนใดไม่มีคนตายท่านจงไปหาเมล็ดพันธุ์ผักกาดจากเรือนนั้นมา นางก็เที่ยวหาไปทั่วสาวัตถีก็ไม่มีเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่ว่า นางกลับได้สติทิ้งศพลูกแล้วเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ก็ความเป็นอยู่เพียงวันเดียวของบุคคลผู้พิจารณาเห็นความเกิดและความเสื่อมประเสริฐกว่าความเป็นอยู่หนึ่งร้อยปีของบุคคลผู้ไม่ได้พิจารณาเห็นความเกิดขึ้นและความเสื่อมไป อนิจจตาธรรมนี้ไม่ใช่ธรรมเฉพาะบ้านไม่ใช่ธรรมเฉพาะนิคมไม่ใช่ธรรมเฉพาะสกุลเดียวเป็นธรรมของโลกทั้งปวงพร้อมทั้งเทวโลก จบพระเทศนานางบรรลุธรรมจักษุและออกบวชเป็นภิกษุณีไม่นานก็ทำให้แจ้งพระอรหันต์ ถึงพร้อมด้วยคุณวิเศษต่างๆท่านเก็บผ้าจากกองขยะบ้างป่าช้าบ้างมาทำเป็นผ้าสังฆาติทรงจีวรอันเศร้าหมองจึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นภิกษุณีผู้เลิศทางทรงจีวรเศร้าหมอง อรรถกถาเอกนิบาตเล่าว่า นางเกิดในสกุลคนเข็นใจ แต่งงานไปแล้วจึงถูกคนในสกุลสามีดูหมิ่นดูแคลนว่ายากจนเข็นใจเมื่อให้กำเนิดบุตรน้อย คนในสกุลจึงยอมรับและยกย่องนาง แต่บุตรก็มาตายลงในวัยที่เริ่มวิ่งเล่นไปมาได้ นอกจากนางจะเศร้าโศกเพราะบุตรตายแล้ว ก็ยังทุกข์หนักเมื่อคิดถึงว่าเราได้รับการยอมรับเพราะลูก เมื่อไม่มีลูกลาภสักการะที่เคยได้ก็จักไม่ได้อีก คนในเรือนพยายามจะนำบุตรออกไปทิ้ง แต่นางไม่ยอม อุ้มศพลูกใส่สะเอวเที่ยวไปตามบ้านเรือน วิงวอนขอยาให้คนช่วยลูก คนเหล่านั้นก็ดีดมือไล่และกล่าวว่า ยาสำหรับคนที่ตายแล้วไม่มีใครเคยเห็นหรอก ขณะนั้นมีผู้ฉลาดเข้าใจความหมายแห่งคำพูดนาง และรู้ว่านางพูดด้วยจิตฟุ้งซ่าน เพ้อเพราะความโศก พระพุทธเจ้าเท่านั้นจักทรงทราบ จึงกล่าวว่าผู้ที่รู้ยาที่จะช่วยบุตรของเธออยู่ในวิหารใกล้ๆนี่เอง เธอจงไปทูลถามเถิด นางจึงอุ้มศพลูกน้อยไปยังที่นั่น พระพุทธเจ้าทรงเห็นอุปนิสัยของนางแล้ว จึงตรัสให้นางเดินไปหาเมล็ดผักกาดจากบ้านที่ไม่เคยมีคนตาย เพื่อเอามาทำยา นางเดินไปถามถึงเรือนหลังที่สามก็ไม่ได้ จึงคิดว่าแม้จะเดินทั่วพระนครก็คงจะไม่มี คิดว่าพระพุทธเจ้าผู้ทรงอนุเคราะห์ทรงเห็นเหตุนี้ แล้วเกิดความสลดใจไปที่ป่าช้า เอามือจับลูกและพูดว่า แน่ลูกน้อย แม่คิดว่าความตายนี้เกิดขึ้นแก่เจ้าเท่านั้น แต่ว่าความตายนี้ไม่ได้มีแก่เจ้าคนเดียว แต่มีเป็นธรรมดาแก่คนทั่วไป นางจึงทิ้งศพลูกไว้ในป่าช้า แล้วกล่าวคาถาว่า ธรรมนี้นี่แหละคือความไม่เที่ยง มิใช่ธรรมของชาวบ้าน มิใช่ธรรมของนิคม มิใช่ธรรมของสกุลเดียว แต่เป็นธรรมของโลกทั้งหมด พร้อมทั้งเทวโลกด้วย นางเข้าเฝ้ากราบทูลให้ทรงทราบเรื่องทั้งหมด ขอให้พระพุทธเจ้าทรงเป็นที่พึ่งด้วย พระพุทธองค์ตรัสว่ามฤตยูย่อมพาเอานรชน ผู้มัวเมาในบุตรและสัตว์เลี้ยง ผู้มีใจคล้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆไป เหมือนห้วงน้ำใหญ่ พัดพาเอาชาวบ้านที่หลับไหลอยู่ไป ฉะนั้น จบพระคาถานางบรรลุโสดาปัตติผล ทูลขอบรรพชาทรงอนุญาตให้อุปสมบทที่สำนักภิกษุณี บวชแล้วท่านกระทำสมณธรรมคือวิปัสสนาอยู่ พระพุทธเจ้าทรงเปล่งพระรัศมีมาตรัสว่า ผู้ใดไม่เห็นอมตะบทพึงเป็นอยู่ตั้งหนึ่งร้อยปีไม่ประเสริฐ ส่วนชีวิตของผู้เห็นอมตะบทคือนิพพานเพียงวันเดียวประเสริฐกว่า จบพระคาถาท่านบรรลุพระอรหันต์เป็นผู้เคร่งครัดอย่างยิ่งในการใช้สอยบริขารห่มจีวรด้วยความปอนสามอย่าง ประวัติก่อนเข้าสกุลสามี อรรถกถาธรรมบทเล่าว่านางเกิดในตระกูลเก่าแก่แห่งสาวัตถีที่เมืองนั้นมีเศรษฐีตกยากอยู่ครอบครัวหนึ่งท่านว่าตกยากเพราะเงินทองสี่สิบโกฏที่เก็บไว้กลายเป็นถ่านหมดเลยเพื่อนของเศรษฐีได้แนะนำอุบายให้ถ่านกลับมาเป็นทองคำดังเดิมด้วยการให้นำถ่านนั้นไปวางขายในตลาดหากมีคนทักว่าคนอื่นขายผ้าน้ำมันน้ำผึ้งและน้ำอ้อยเป็นต้นส่วนท่านนั่งขายถ่านท่านจงถามเขาว่าหากไม่ขายของนี้แล้วจะขายอะไรแต่ถ้าผู้ใดพูดกับท่านว่าคนอื่นขายผ้าน้ำมันน้ำผึ้งและน้ำอ้อยส่วนท่านนั่งขายเงินทองขอให้ท่านถามกลับว่าเงินทองที่ไหนถ้าผู้นั้นพูดว่านี่ไงท่านจงพูดว่าจงนำเงินทองนั้นมาก่อนเมื่อเขาหยิบมายื่นให้พึงรับด้วยมือทั้งสองก็ของที่ท่านรับนั้นจะกลายเป็นเงินและทอง ถ้าผู้นั้นเป็นหญิงสาวยังไม่มีสามีก็พึงนำมาเป็นบุตรสะใภ้แล้วมอบทรัพย์สี่สิบโกฏให้แก่นางแล้วใช้สอยเงินทองที่นางให้ถ้าเป็นชายก็พึงยกธิดาในเรือนของท่านให้และมอบทรัพย์ให้แก่เขา แล้วใช้สอยทรัพย์ที่เขาให้เศรษฐีตกยากได้กระทำตามคำแนะนำนั้นและมีนางกีสาโคตมีเดินมาพบแล้วถามดังที่เพื่อนบอกไว้ทุกประการถ่านเหล่านั้นได้กลายกลับมาเป็นเงินและทองตามเดิมแล้วสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้เมื่อนางตั้งครรภ์และคลอดบุตรออกมาแล้วบุตรตายในเวลาที่เริ่มเดินได้เพราะนางไม่เคยเห็นคนตายหรือรู้จักความตายเลยจึงได้อุ้มศพลูกเที่ยวขอยาจนพบพระศาสดา นางอุ้มศพไปถามชาวบ้านว่าในเรือนมีเมล็ดพันธุ์ผักกาดบ้างหรือไม่เพราะดิฉันจะนำไปทำยาให้ลูกของฉันเขาตอบว่ามีแล้วไปหยิบให้นางก็ถามอีกว่าในเรือนนี้บุตรธิดาเคยตายบ้างหรือไม่ เจ้าของบ้านตอบว่าพูดอะไรคนเป็นน่ะมีน้อยคนตายมีมากกว่านางจึงคืนเมล็ดผักกาดกล่าวว่างั้นก็ใช้ทำยาไม่ได้จนกระทั่งถึงเวลาเย็นนางก็ไม่ได้เมล็ดผักกาดที่ว่าเลยจึงกลับได้สติเข้าใจความตาย ส่วนอรรถกถาเถรีคาถาเล่าว่า พระศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยของนางแล้วตรัสให้เข้าพระนครไปหาเมล็ดผักกาดจากเรือนที่ไม่เคยมีคนตาย อรรถกถาสังยุตตนิกายเล่าต่างไปว่าทรัพย์ประมาณแปดสิบโกฏของตระกูลหนึ่งกลายเป็นถ่านไปหมดแต่กระดุมพีไม่ได้ขนไปทิ้งเขาคิดว่าน่าจะมีผู้มีบุญช่วยทรัพย์ของเรานั้นกลับมาได้จึงนำถ่านใส่ถาดไปวางขายในตลาด นางกีสาโคตมีผ่านมาเห็นก็พูดขึ้นว่าทรัพย์ที่นี้ยังมีมากขนาดนี้ที่เรือนจะมีสักเพียงไรกระดุมพีถามว่าแม่หนูเธอเห็นอะไรจึงได้พูดเช่นนี้ นางตอบว่าเห็นเงินและทอง กระดุมพีคิดว่าหญิงผู้นี้จะต้องเป็นคนมีบุญจึงติดตามไปสู่ขอนางมาเป็นสะใภ้ไม่นานก็ให้กำเนิดบุตรชายและตายในเวลาเริ่มเดินได้นางร้องไห้ไปจนพบพระศาสดาเมื่อหาเมล็ดผักในเรือนที่ไม่เคยมีคนตายไม่ได้นางได้สติทิ้งศพลูกไว้ที่ศาลาแล้วขอบรรพชา และได้บรรลุพระอรหันต์ในขณะที่มีดโกนจรดผม การบรรลุธรรมตามอรรถกถาธรรมบท อรรถกถาธรรมบทเล่าการบรรลุธรรมของพระเถรีว่า วันหนึ่งถึงเวรที่ท่านจะต้องทำความสะอาดบริเวณโรงอุโบสถท่านจุดประทีปลุกโพลงขึ้นแล้ววูบลงท่านได้นิมิตในประทีปนั้นว่าสัตว์เหล่านี้ก็อย่างนั้นเหมือนกันเกิดขึ้นและตายไปดังเปลวประทีปส่วนพูดถึงนิพพานไม่เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าทรงทราบแล้วทรงแผ่พระรัศมีมาประดุจอยู่ต่อหน้าทรงตรัสว่าอย่างนั้นโคตมีผู้ใดไม่เห็นอมตะบท ต่อมาพระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นภิกษุณีสาวิกาผู้เลิศทางทรงจีวรเศร้าหมองก็ความปอนหรือความเศร้าหมองคือความไม่มุ่งความสวยงามง่ายๆราคาไม่แพงเหมาะสมกับอัธยาศัยประจำของท่าน อรรถกถาเอกนิบาตอธิบายว่าความปอนมีสามอย่างคือปอนด้วยผ้าหนึ่งปอนด้วยด้ายหนึ่งปอนด้วยเครื่องย้อมหนึ่งแต่อรรถกถาเถระคาถาว่าปอนด้วยมีดหนึ่งปอนด้วยด้ายหนึ่งและปอนด้วยน้ำย้อมหนึ่ง ในอรรถกถาธรรมบทเล่าว่าพระพุทธเจ้าตรัสชมท่านให้ท้าวสักกะฟังว่า มหาบพิตรภิกษุณีนั้นชื่อว่าสีกาโคตมีเป็นธิดาของตถาคตเป็นยอดแห่งพระเถรีผู้ทรงผ้าบังสุกุลทั้งหลาย ในอรรถกถาเถรีคาถาว่าพระเถรีใช้สอยบริขารอย่างอุกฤษยิ่งครองแต่จีวรที่ประกอบด้วยความปอนสามอย่างแสดงว่าความปอนที่พระเถรีประพฤติได้แก่การใช้ผ้าบังสุกุลและบริขารอื่นด้วยความเรียบง่ายแต่โดดเด่นเฉพาะตัวมิได้ใช้บริขารตามใจชอบหรือไม่ชอบหลังจากนั้นพระเถรีได้มีเวลาพิจารณาข้อปฏิบัติของตนคิดว่าเราอาศัยพระศาสดาจึงได้คุณวิเศษนี้ท่านเห็นความสำคัญของการมีกัลยาณมิตรจึงกล่าวว่า เฉพาะโลกพระมุนีทรงสรรเสริญความเป็นผู้มีกัลยาณมิตร คนเมื่อคบกัลยาณมิตรแม้เป็นพาลก็พึงเป็นบัณฑิตได้บ้างควรคบแต่สัตบุรุษคนดีคนเมื่อคบสัตบุรุษปัญญาย่อมเจริญได้เหมือนกันคนคบสัตบุรุษจะพึงพ้นจากทุกข์ได้ทุกอย่าง บุคคลพึงรู้จักอริยสัจแม้ทั้งสี่คือทุกข์ทุกขสมุทัยทุกขนิโรธและมรรคมีองค์แปด วันหนึ่งพระเถรีกลับจากบิณฑบาตแล้วเข้าไปในป่าอันธวันเพื่อพักผ่อนกลางวันท่านนั่งพักที่โคนไม้ต้นหนึ่งครั้งนั้นมารผู้มีบาปต้องการจะให้ท่านเกิดความกลัวความหวาดเสียวและความขนพองสยองเกล้าจะให้จิตไม่เป็นสมาธิได้เข้าไปหาและกล่าวว่า ท่านเสียลูกไปหรือมานั่งอยู่คนเดียวมีหน้าเหมือนคนร้องไห้มาอยู่กลางป่าคนเดียวท่านกำลังแสวงหาบุรุษหรือ พระเถรีใคร่ครวญแล้วพบว่าผู้นี้เป็นมารต้องการให้เรากลัวท่านจึงกล่าวตอบมารว่า เราเสียบุตรไปแล้วเหมือนความตายของบุตรถึงที่สุดแล้วบุรุษทั้งหลายก็มีความตายของบุตรนี้เป็นที่สุดเหมือนกันเราไม่เศร้าโศกไม่ร้องไห้ไม่กลัวความตายนั้นหรอก ผู้มีอายุความเพลิดเพลินในส่วนทั้งปวงเรากำจัดแล้วกองแห่งความมืดเราทำลายแล้วเราชนะเสนาแห่งมัจจุแล้วไม่มีอาสวะอยู่ มารเป็นทุกข์เสียใจว่าพระเถรีกีสาโคตมีรู้จักเราแล้วจึงอันตรธานไป